สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดูกล้อง แนว classic โบราณ ต้องเรียกว่าโบราณเลยว่าตัวนี้ก่อนผมเกิดอีก มาปี หนึ่งเก้าห้าเก้า Minolta SR-1 SR-1 เลยนะ เป็นต้นกำเนิดเป็นยุคแรกๆของ Modern SLR นี่ต้องเรียกว่า Modern คือ Modern ในยุคนั้นแล้วไง แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้อะไรหวือหวาเท่าไหร่ Speed B นะหนึ่ง สอง สี่จนถึงสูงสุดหนึ่งส่วนห้าร้อย วินาที Advanced Reverse ก็ Single Stroke แล้ว Counter Film เป็นแบบ อัตโนมัติแล้ว หนึ่งเก้าห้าเก้า นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้ว แล้วรูปทรงแบบทันสมัยเลยนะ ฝาหลังนี่เปิดแบบดึง ดึง Rewind Knob เปิดด้วยสวยงามเลยตัวนี้ นะครับ ราคา ในญี่ปุ่นยังติดมาเลย ห้าร้อย เยน ขายแบบเขาขายซากมานะฮะ ก็คือร้อยกว่าบาทไทยนี่แหละ สมัยก่อน SLR ในญี่ปุ่น SLR Mechanic อะไรในญี่ปุ่นนี่ถูกมาก เพราะว่าตอนที่ผมไปเดินตลาดนัดที่ญี่ปุ่นที่โอซาก้าอะไรนี่ก็เจอจับมาอยู่บ่อยๆเหมือนกัน อ่ะ รูปลักษณ์ยังแทบจะไม่มีอะไร ที่เป็นทรงแบบโบราณนะ เป็นทรงที่ออก modern จริงๆในสมัยนั้นถือว่าเขาทันสมัยมากในปีห้าเก้าอ่ะ เท่าไหร่แล้ว หกสิบกว่าปีแล้วนะ โอ้โหมัน นานมากละ แล้วก็มี self timer ให้เท่านั้นเอง ตัวนี้ไม่มี ไม่มีเครื่องวัดแสงติดมาในตัวนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย เครื่องวัดแสงมันไม่แม่น แล้วก็ช่างภาพสมัยนั้นเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อมั่นกับเครื่องวัดแสงในกล้องเท่าไหร่ เพราะมันเป็นซีลีเนียม เดี๋ยวผมมี insert ภาพให้ดูตรงนี้ก็จะมี option ไว้สำหรับใส่กับ เครื่องวัดแสงแบบซีลีเนียมใส่แล้วโอ้โหหน้าตาออกแนว robot มาก เดี๋ยวให้ดูภาพ insert ผมขอยืมมาจากของในอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวขึ้นเครดิตไว้ให้ ใส่ เสียบไว้ตรงนี้จะเป็นขาเหล็กสองอันเสียบไว้แล้วก็มามี ปุ่มมาล็อกกับไอตัว speed dial ตัวนี้นะครับ หมุนแล้วมันก็จะลิงก์ไปตามกันบอก เออ เข้าท่าดีเหมือนกันอ่ะ ช่องมองภาพเล็กหน่อยนะรุ่นนี้ เล็กหน่อยไม่เล็กเล็กแบบมองแบบต้อง ต้องจ้องกันนิดนึงแล้วก็ Focusing Screen เป็นแบบ Matte Screen ไม่มีตรงกลางเป็น Micro Prism ยังไม่มี Split Image ก็ฝาหลังถอดไม่ได้มีโครงสร้างแบบทันสมัยก็คือมีปุ่มกดกรอฟิล์มเวลาถ่ายหมด ตัวนี้ sprocket นี่จะล็อกไม่ไป แต่ว่าเวลากด กรอฟิล์มแล้วจะถอยหลังได้ฟรีแบบนี้ ม่านเป็นม่านผ้าเคลื่อนตัวแนวนอน speed synchronize จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า หนึ่งส่วนสี่สิบห้า วินาที ไม่ถึง หกสิบ ด้วย โอ้นี่แค่นี้เองนะ ตรง x x ระหว่าง สามสิบ กับ หกสิบ เนี่ย ก็โอเคละก็สำหรับท่านที่ชอบกล้องแนว classic นะครับ อยากสะสมหรือว่าเป็นสาย Minolta อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าชอบ วัดแสงเอง กะแสงเองชำนาญแล้วก็น่าหาไปเล่นกัน Self timer ประมาณ สิบ วินาทีนะ ง้างมาสุดขึ้น ชัตเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มนี้ดันเข้าไปหาตัวนี้ ยังไม่มีปุ่มเช็ค Depth of Field นะครับรุ่นนี้ เสียงลามเป็นไงครับ คนรู้กันหมดเลยว่ากำลังตั้งเวลาถ่ายตัวเอง ดังมาก <laughs> โอเค ก็ อันนี้เป็นปุ่มปลดล็อกเลนส์นะฮะ เลนส์เนี่ยใช้เลนส์ สมัยก่อนนะเลนส์แบบถ้าพอถ้ามาใช้เป็นเลนส์ เอ็ม ดี เอ็ม ดี รุ่นหลังๆที่มาพร้อมกับ Minolta ตระกูล เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ ดี อะไรแล้วเนี่ย ใส่แล้วมันจะติดขัดอยู่นี่ยังใส่ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันจะมาติดขัดตรง ตรงไอ้กระเดื่องตัวนี้ มันจะมาติดตรงนี้ต้องโมฮะ ต้องโม ต้องโมที่เลนส์ โมที่เลนส์แล้วก็ลำบากพอจะเอาตัวนี้ไปใส่กับ เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ ดี ก็กระเดื่องตัวนี้หายไปอีกแล้ว มันจะปรับได้ไม่ถึง เอฟ สิบหก แต่ก็ได้นะ ถือว่านิดเดียวแหละไม่ถึงครึ่ง stop เลย ใช้ได้อยู่นะครับ ก็เอาไป ใช้ได้ก็คือสรุปง่ายๆว่าใส่เลนส์ เอ็ม ดี เนี่ยใส่ได้เลยนะจะ F สุดท้ายจะ นิดเดียว แทบจะไม่ติดเลยเนี่ย ทำเอาไว้สมบูรณ์นะครับ อย่าเห็นว่า ห้าร้อยเยน แล้วราคามันจะ ตามนั้น เพราะว่าตอนที่ จัดหามาเนี่ยก็จัดหามาแบบเป็นซากเลย มีรอยตรงนี้แต่ว่าไม่มีไม่มีปัญหาที่ปริซึมเลย ที่ปริซึมไม่เป็นไร ไม่ถึงนะ แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อย ไม่ไม่ได้น่าเกลียดอะไร มีริ้วรอยพอเก๋าๆ ม่านเป็นม่านผ้า ดู speed นะครับ speed ให้ดู speed หนึ่งวินาทีกันก่อน เป๊ะเลยนะครับ ดูอีกที ดู speed B speed B ก็ค้าง แล้วเสียงกระจกเสียงอะไรนี่แน่นดีมากนะครับ สมบูรณ์เต็มระบบนะฮะทำเอาไว้แบบ อะไรอ่ะพูดง่ายๆว่าสุดๆนะตรงไหนที่ทำให้ดีได้พยายามแต่งให้สุดเลย ม่านอะไรนี้ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะเรลฟิล์มตัวนี้เนี่ยถือว่ากล้องที่ผ่านการใช้งานมาน้อยมากเพราะเราดูจากตรงเรลฟิล์มตรงนี้ได้เรลฟิล์มเนี่ยเขาจะเป็นลายลาย brush ขวางขวางลาย brush ทางขวางอยู่สังเกตให้ดีนะครับจะเห็นว่าเป็นลาย brush ทางขวางถ้า ใช้เยอะๆฟิล์มผ่านตลอดผ่านตลอดเนี่ยตรงนี้ลาย brush ของขวางเนี่ยจะหายไปกล้องตัวไหนก็ตามถ้าลาย brush ยังอยู่นะเป็นเส้นขวางขวางยังอยู่แสดงว่าตัวนั้นใช้งานมา น้อยจริงๆนะดูตรงนี้รู้เลยนะครับ และใช้มาจนหมดยุคของกล้องฟิล์มก็ยังใช้สังเกตตรงนี้ได้ นะครับถ้าลาย brush ยังอยู่ใช้น้อยแต่ถ้าตรงนี้ เรียบหรือว่าเป็นสนิมเลยเป็นดำๆด่างๆเลยเนี่ยบ่งบอกถึงคนใช้ที่ใช้มาเยอะแล้วก็ไม่ค่อยรักษาใส่ฟิล์มทิ้งไว้เป็นปีๆอะไรพวกนี้นะครับทำให้ กรดจากเกลือเงินที่แฝะแผ่นฟิล์มมันไปทำปฏิกิริยาทำให้ตัวนี้เป็น ด่างๆดำๆเป็นสนิมอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีดูนะครับ ตัวนี้ดีนะฝีมือการผลิตของรุ่นเก่าเขาปราณีตมากมีตะเข็บ ฝาหลังสองชั้นนะโอ้ป้องกันแสงรั่วแสงอะไรได้ดีมากเลย แล้วก็เวลาใส่ฟิล์มก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ดึง ง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรพิธีรีตองอะไรนะครับตัวนี้ไม่มีวัดแสงภายในไม่มีอะไรถ้า อยากจะหา เซลล์วัดแสงไอ้ตัวหัววัดแสงที่มาครอบตรงนี้มาใส่เพื่อจะเก็บให้สมบูรณ์อะไรพวกนี้ก็ ก็พอมีแต่หายากหน่อยหายากมากเลยล่ะ แล้วก็หามาได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะบางทีก็ใช้ได้มั่งไม่ได้มั่งเลนส์นี่ใช้ได้ตั้งแต่เลนส์ รุ่นเก่าเลยเก่าสุดๆของ minolta เลยจนถึงรุ่น เอ็น ดี ตัวท้ายๆของก่อนที่จะเข้าสู่ยุค auto focus แล้วเนี่ยก็ยัง ใช้ได้ เวลากด ปลดล็อกก็กดตัวนี้นะกดตัวนี้แค่นั้นเอง ใช้ดีนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบความ classic ความเรียบง่ายแล้วก็ต้องการ หาแนวแนว สะสมนะเป็นที่ระลึกหรือว่าคนที่เล่น minolta อยู่แล้วอยากจะเก็บไว้ให้ครบลายตั้งแต่ตัวแรกๆเลยก็ลอง พิจารณาดูนะครับตัวนี้หาไว้ หาไว้ใช้กันได้หาไว้โชว์กันได้ครับไม่แพงครับ ขอบคุณมากครับรบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ และช่วยติดตามเพจของ FixCamera ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ